เขาคือพระเอก เขาเดินมา เดินมาเรื่อยๆ แล้วเขาก็ยกมือขึ้น
อย่าเหยียบพ่อ
ยกมือขึ้น เขาก็ร้องออกมาว่า มีใครจะดูดซ่วมไหมครับ เขาไปเจอสาวคนหนึ่ง เขาไปเจอสาวคนหนึ่ง ลุกขึ้นมา
อย่าเหยียบพ่อผมสิ
เขาเป็นโจร เขาเดินไปหาสาวคนหนึ่ง นี่สาวคนหนึ่ง เขาถามสาวคนนั้นว่า ชี้หน้าไป นี่แม่นาง เจ้ามาจากไหน รู้ไหมว่าข้าเป็นโจร เจ้าไปไหนไม่รอดแน่ๆ ข้าจะจับเจ้าไปเรียกค่าไถ่ หัวเราะ <laughs> วันนี้ข้าถึงโชคดีเหลือเกิน วันนี้ข้าโชคดีเหลือเกิน <laughs> โอ้ย เป็นโจรหรือเป็นสักกะสิววะ
บอกแล้วมันมันเส้นกระตุกนะอันนี้แบบนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าบ้าหมูไหมเออไม่ใช่อะไรนะ
เอาเข้าไปไหม
หมูบ้าเหรอ หมู
เข้าไปหา
เออคนเป็นบ้าหมูไหมชักทีนี้
นะ เจ้ามีเงินเท่าไหร่ ชี้หน้าเข้าไป เจ้ามีเงินเท่าไหร่ เอามาให้ข้าเดี๋ยวนี้ ไม่เอา เอาคืนไป ข้าไม่มีตังทอน <laughs> ทีหลัง เจ้าต้องเตรียมเงินมาให้พอดีที่ข้าจะปล้น จำไว้ <laughs> วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน วันหน้าจะมาปล้นไหม <laughs> เขาเป็นใครเขามาจากไหนไม่มีใครทราบ กูยังบ่ทันให้พิการอยู่ พามึง เขาคือพระเอก เขามาจากประเทศจีน
พระเอกหัวเลย
ไอเฮมไม่ทำครับ
นี่คือพระเอก
ไม่เอา
หัวเราะแบบพระเอก หัวเราะแบบโจร โจรมันพองที่ <laughs> แม่นาง
ไม่เอา
โอ้ย
อย่ามีเสียงแม่
เอาแต่แสดงตาม
เออตาม
แม่นาง โอ้ย ไงเนาะ ดาวเอ๋ย เจ้าอยู่ไหน โอ้ยตะไอเห็ด เห็ดพระเอกไหมเห็ดรอๆได้ไหม ดาวเอ๋ย เจ้าอยู่ไหนตอนนี้ รู้จักไหม ว่าพี่ยักษ์คิดถึงใจจะขาดแล้ว น้องมิ้น รู้หรือเปล่า ว่าพี่ยักษ์ ไม่เคยลืม ว่าแล้วเขาก็หัวเราะขึ้นอย่างดัง หัวเราะ เขาพอใจเขาหัวเราะตลอด โอ้ย